เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นเดือนที่ได้ณละอุดมเกณฑ์ทั้งเดือนดีมากๆ เงินก้อนโตหล่นทับรับเต็มๆ ผู้หญิงก็มาให้โชค รวยแน่นอน สวัสดีครับและยินดีด้วยนะครับกับชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เพราะในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ มีดวงดาวย้ายหลายดวงและเป็นการย้ายที่พาเราไปสู่ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ครับ ที่ทำให้เราจะมั่งคั่งร่ำรวยกันละทีนี้นะครับ แต่จะทำอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะมีบอก และจะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้เลยนะครับ และก็เลขนำโชคจะได้ไปวางแผนจะได้ร่ำร่ำรวยรวยกันเลยนะครับ ตรงนี้ อย่างไรก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันมากๆได้เลยนะครับ มาเริ่มที่ตัวเราแล้วครับ ก็ตัวเราก็ดาวพุธแล้วครับ ดาวพุธเนี่ยย้ายแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าดาวพุธเป็นสามแก่ลัคนาเนี่ยได้ณละอุดมเกณฑ์ครับ อยู่ในเรือนสหัชชะนี่แหละชัดเจนเลยเดินทางเจรจาพบปะติดต่อค้าขายไลฟ์สดเข้าสังคมนะครับ จะดีจะนำพาซึ่งโอกาสโชคลาภความสำเร็จความร่ำรวยครับ และไม่พอเท่านั้นนะครับ พอเข้าวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนดาวพุธเราก็ย้ายเข้าสู่เรือนพันธุก็ได้ณละอุดมเกณฑ์อีก แต่จะเป็นอุดมเกณฑ์เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมแต่สรุปแล้วก็คือได้ทั้งเดือนนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่อดาวได้ตำแหน่งดีๆแต่ตามที่โหราศาสตร์ได้กล่าวไว้เนี่ยแปลว่าให้เราอะลงมือทำสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง ตัวเองจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ดาวพุธเป็นดาวการงานงานก็จะพาสำเร็จนะครับ ตรงนี้ และนอกจากนั้นดาวพุธยังไปเล็งกับดาวเกตวันที่สี่เดือนพฤศจิกายนอีกครับ แปลว่าตัวเราจะเซ้นแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นออกตรงได้หมดหรือจะได้ไป ทำบุญ อ่าเช่นทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเพราะถ้ามีงานบุญอะไรไปได้เลยไปแล้วจะส่งเสริมให้เราดีขึ้นอีกต่างหากหรือ เข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิจะยิ่งเจริญรุ่งเรืองครับแหมอันนี้เรียกว่า ดาวประจำตัวเราอยู่ในมุมที่โดดเด่นนะครับแปลว่าอะไรเดินทางไปติดต่อไปเจรจาจะสำเร็จจะสื่อสารจะขายจะออนไลน์ได้หมดนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นจังหวะเราโดดเด่นอย่างนี้ต้องรีบลงมือทำเลยนะ แล้วมาดูในเรื่องการเงินและโชคลาภกันบ้างเนี่ยเห็นได้ชัดครับเงินหล่นทับรับเต็มๆคืออะไรก็ดาวศุกร์ครับมาวันที่สามเลยครับต้นเดือนตอนนี้ที่ฟังอยู่ยังตกวินาศถ้าเงินยังไม่มาก็ไม่ต้องแปลกใจแต่วันที่สามไปแล้วครับเงินทับตัวก็จะมีเงินเข้ามาอย่างมากมายก็ได้นะครับได้เงินได้ทองนะเห็นไหมก็จะมีลู่ทางที่ดีดาวศุกร์ดาวการเงินเป็นเล็งกับดาวราหูครับ มีสิทธิ์ได้จากโลกออนไลน์ ได้จากช่วงภาคกลางคืนเรามีอะไรให้ทำเราก็เลยได้เงินก็ได้นะครับและที่สำคัญศุกร์กับราหูเป็นคู่ลุ่มหลงแปลว่าถ้าอยากได้เงินต้องทำให้เขาหรือลูกค้าเนี่ยหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงของสินค้าเราหรือตัวเราแหละนี่ถ้าใครเป็นดารานะครับโอ้โหหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ช่วงนี้ก็จะแบบได้รับความนิยมชมชอบอย่างดีมีคนเข้ามาติดต่อซื้อขายกันคึกคักเลยเห็นไหมแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องทำตัวเองอ่ะให้มันดูหน้าตาดีดูดีดูหน้าหลงไหลอยากเข้าไปติดต่อกับเราเดี๋ยวเงินมันก็มาเห็นไหมหรือขยันก็จะได้เงินหรือดาวตัวเองเป็นอุดมเกณฑ์ดาวการเงินก็ทับตัวก็ได้องค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นก็แปลว่าทุกอย่างได้จากน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถ แล้วดูนะครับดาวอังคารนี่ครับ ลอยอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะตอนนี้เห็นไหมขยันก็ยิ่งได้เงินและยิ่งดาวอังคารย้ายสิบห้าพฤศจิกาอันนี้ก็ยิ่งดีเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับก็แปลว่ายิ่งมีโชคลาภ ยิ่งติดต่อยิ่งเดินทางจะยิ่งเป็นที่รู้จัก ออกสื่อจะยิ่งดัง แหมเงินเข้างานเข้าสปอนเซอร์เข้ามากันครบเลยเห็นไหมก็ได้เหมือนกัน และดาวพุธดาวตัวเองไปอยู่ก็ดาวอังคารได้เทวีโชคก็นาลีให้โชคไงผู้หญิงครับไปติดต่อไปอยู่กับผู้หญิงหน่อยซื้อเสี่ยงโชคก็ซื้อผ่านผู้หญิงโดยเอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเป็นหลักเพราะดาวประจำตัวเราไง มันโดดเด่นได้อุดมเกณฑ์อะไรแบบเนี้ยนะครับเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็จะออกก็จะได้โชคนะครับตรงนี้หรือฝันแม่นไปมูไปจุดธูปที่มีเลข แล้วเลขอะไรเล่นเลขตามนั้นได้เลยนะหรือเสี่ยงโชคก็ซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนดูแล้วจะเป็นการดีเป็นอะไรที่โดดเด่นกับเรามากๆหรือไปซื้อผ่านโลกออนไลน์เห็นไหม เดี๋ยวนี้เขาก็มีซื้อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้เงินได้ทองกันได้ถูกรางวัลได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นการเงินและโชคลาภก็เลยโดดเด่นครับยินดีด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องการงานก็ดีไม่แพ้กันครับ เพราะในการงานก็คือดาวพุธดาวพุธได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์การงานต้องมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แต่งานมันต้องมีบริบทก็คืออะไรเดินทางเจรจาติดต่อคุยผ่านแชทผ่านไลน์ อะไรแบบนี้ต้องไปเจอคนกลุ่มใหม่ๆบ้างนะครับมันต้องเป็นต้องไปก็ไปได้เลย ไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงเพื่อนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์อีกวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศไงวินาศไงแก้ปัญหาอย่างเงี้ยได้หมดหรือไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานเราขอพรให้การงานราบรื่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะไปคุยกับลูกค้าก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางของที่ที่ลูกค้าอยู่ก่อนแล้วเข้าไปคุยจะมีมุมประสบความสำเร็จ นะครับเพราะดาวการงานมันเป็นเล็งกับดาวเกตตรงๆเลย ในช่วงเรียกว่าหนึ่งถึงยี่สิบสี่และพลังยี่สิบสี่ไปแล้วเนี่ยดาวการงานย้ายเข้าเรือนพันธุก็แปลว่าอะไรอันนี้จะไม่ต้องไปไกลแล้วพันธุแปลว่าบ้านไงก็ทำใกล้ๆบ้านหรือเอางานกลับมาทำที่บ้านอะไรเงี้ยหรือต้องไปเกี่ยวข้องกับคนในบ้านญาติพี่น้องจะให้การงานใครทำกงสีอันนี้ก็จะโดดเด่นเพราะได้อุดมเกณฑ์เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ย ดูแล้วก็ ดีทั้งดีทั้งเดือนแต่ก็ฝากไว้หน่อยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาใช่ไหมมาแบบ ตัวเปล่าก่อนอ่ายังไม่เจอดาวอังคารคู่ศัตรูก็คือหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยรีบทำงานทำผลงานรีบลุยรีบทำให้ให้สำเร็จไปเลย เพราะว่าถ้าไปทำหลังวันที่สิบห้าไปเจอดาว อังคารคู่ศัตรูครับแปลว่ามันต้องมีปัญหากันก่อนขั้นตอนโปรเซสยังสำเร็จได้อยู่นะแต่มันจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นจะเหนื่อยขึ้นเท่านั้นเองเห็นไหมถ้าใครมาฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนเนี่ยสบายไปก่อนแล้วแต่ถ้าใครไม่ได้ฟังแล้วเอ๊ะทำไมวันที่สิบเจ็ดทำไมยุ่งวุ่นวายจังก็ดาวการงานเราเจอคู่ศัตรูนิดหนึ่งมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างเห็นไหมแต่ก็ทำต่อขยันสู้ลุยทำด้วยความชัดเจนว่องไวครับอังคารกับพุธเนี่ยจะเป็นคู่ศัตรูนะแต่ถ้าเน้นถูกต้องชัดเจนว่องไวรับรองงานเราก็จะผ่านได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูเรื่องความรักโอ้โหเรียกว่าราหูมาแล้ว ราหูนะครับอยู่ในเรือนปัตตนิหมายความว่าไม่ควรมีคู่อะไรกันในตอนนี้นะครับโอ้โหแล้วราหูเล็งกระสุกคู่ลุ่มหลงนี่ เรียกว่าใครโสดระวังโดนหลอกโดนโกงโดนพาไปผู้ยี่ผู้ยำนะ เพราะนั้นอย่าเพิ่งมีไปเน้นเงินเน้นงานดิดาวตัวเองกระดาวการงานได้อุดมเกณฑ์เนี่ยเห็นไหมก็แปลว่าสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง อย่าไปมีหุ้นส่วนกับใครในห่วงช่วงเวลานี้เด็ดขาดนะครับมีมีแต่จะพังบอกเลยดาวคนรักก็ดาวพฤหัสก็ถอยหลังพักองศาอยู่ในเรือนมรณะครับ ความรักถ้าใช่ ไปกันต่อได้ ถ้าไม่ใช่ เลิกกันเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวก็จะเจอคนใหม่นะครับพูดอย่างนี้เลยหรือจะไปทำอะไรเนี่ยช่วงนี้ต้องทำด้วยตัวเองนะอย่าไปมีหุ้นส่วน นะอย่าไปเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะใครมาหลอกใครมาทำให้เราดี มันจะมีเข้ามาแหละจะมาหลอกล่อเราสารพัดเลยคอยดูเหอะเราอย่าไปอ่อนไหวอย่าไปลุ่มหลงแล้วกันเพราะผมเป็นห่วงตอนที่ดาวพุธ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยดาวพุธดาวตัวเองนี่เป็นปะด้วยนะเป็นอุดมเกณฑ์และเป็นปะปุปุปะปะแล้วราหูกับศุกร์ก็เล็งกันเนี่ยมีสิทธิ์ไปพลาดตอนนั้นได้เพราะนั้นปลายเดือนแล้วยิ่งต้องโฟกัสในเรื่องงานในเรื่องชีวิตนะครับอย่าไปโฟกัสเรื่องความรักเด็ดขาดไม่ใช่งั้นมีพลาดเดี๋ยวไปท้องจะไปแท้งอีกโอ้โหไปกันใหญ่นะหรือหลอกหมดเนื้อหมดตัว พวกสายเปย์ทั้งหลายระวังโดนหลอกด้วยถ้าใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ถ้าเป็นคนรักมีคู่อยู่แล้วก็ประคับประคองพูดจาเจรจากันดีๆก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้หรือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศพากันไปท่องไปเที่ยวบ้างเห็นไหมก็จะดีขึ้น สุดท้ายครับ เรื่องครอบครัวลูกและบริวาร ก็ดาวพฤหัสเห็นไหมยังอยู่ในเรือนมรณะเพราะนั้นเรื่องครอบครัวก็ยังต้องดูแลนะครับ take care กันต่อไประวังเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วยิ่งวันที่ยี่สิบสี่เห็นไหมเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลยครอบครัวบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยดูแล้วดีขึ้นเพราะดาวเสาร์ภพปุตตะเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาแต่ยังอยู่ในเรือนอริแต่อริก็ ราหูไงก็มาเล็งเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ตกมรณะแล้วก็แปลว่าเออดีขึ้นคุยกันได้มากขึ้นแต่ก็ต้อง ไม่ใช้เวลาด้วยกันนานมากเดี๋ยวก็จะมีปัญหากันอีกนี่คือทางแก้ทางออกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นสรุป โดดเด่นมากในเรื่องตัวเองนะครับเรื่องงานเรื่องเงินเอาตรงนี้ก่อนนะครับในเดือนนี้แล้วคุณจะ happy มีความสุขแล้วก็ฝากเลขนำโชคครับแปดสามสี่เก้าหกครับขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์เดือนนี้เฮงๆรวยๆนะครับ
และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับ
ใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับ ก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับ ก็จะเจอภาพนี้นะครับ ก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับ ก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับ ก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับ โอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ
อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้